วัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรจะมาฝึกโยคะเพียงหนึ่งท่านะคะสำหรับผู้นะคะที่ฝึกใหม่ไม่มีประสบการณ์ในการฝึกโยคะนะคะ เพื่อนะคะจะยืดบริเวณน่องนะคะเอ็นร้อยหวายหลังแล้วก็นะคะยืดไหล่ทั้งสองข้างค่ะ ถ้าใครอยากจะฝึกเพชรนะคะ เป็นเวลาสั้นนิดเดียวง่ายๆนะคะ เริ่มต้นค่ะเดี๋ยวเราไปฝึกกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ อยู่ในท่าคลานนะคะ แล้วก็เข่านะคะ ตั้งขึ้นทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็แขนนะคะ ตั้งนะคะ ฉากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยกสะโพกขึ้น ยกขาขึ้น โอ้โห ถ้าใครที่ยังไม่เคยฝึกไม่สามารถวางส้นเท้าไปแบบนี้นะคะ ก็นะคะ ยืดปลายเท้าขึ้นไปก่อน หายใจเข้า หายใจออก วางส้นเท้าลงไป ถ้าใครยังวางส้นเท้าไปได้ไม่ไกลนะคะ ปวดมากๆ สามารถงอพับเข่าแบบนี้ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกนะคะ วางส้นเท้าลงไปให้มากๆนะ คุณจะรู้สึกว่าปวดมากๆ ตรงบริเวณ เอ็นร้อยหวาย หรือว่าน่องของเรานั่นเอง ค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดันนะคะ ส้นเท้าลงไปให้ติดกับพื้นได้มากที่สุด งอพับเข่าข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออก ฝึกนะคะ ยืดปลายเท้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็นะคะ เอียงวาดลงมาด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกนะคะ วางส้นเท้าทั้งสองลงไปด้านหลัง ยืดขึ้นนะคะ เหวี่ยงนะคะ ส้นเท้าทั้งสองมาด้านข้างซ้าย หายใจเข้าและหายใจออก วางส้นเท้าลงไปนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ ให้ยืดนะคะบริเวณหลังนะคะ ค่อยๆนะคะ กดศีรษะกดไหล่ลงไปเบาๆ ตานะคะ มองลอดใต้วางขาไป หายใจเข้าหายใจออก ส้นเท้าวางลงไปติดพื้น ค้างไว้ ยืดไหล่นะคะ ยืดหน้าไหล่ ยืดแขน นะคะ มือนะคะ น้ำหนักของมือนะคะ กางมือไปแตะกับพื้น หายใจเข้า หายใจออก นะคะ ค่อยๆยืดไหล่ วางส้นเท้าลงไป หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก ท้องยุบผ่อนคลาย ศีรษะมองลอดใต้หว่างขาไปด้านหลัง ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ 10 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ วางเข่าทั้งสองลงไปนะคะ กางเข่าออกมานะคะ วางสะโพกลงไปบนนะคะ ฝ่าเท้าทั้งสอง ศีรษะติดพื้นนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ ยืดไปด้านหน้าหรือว่าด้านบนให้มากที่สุดนะคะ สะโพกวางไว้ที่ส้นเท้าทั้งสอง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ลึกๆยาวๆ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ค่อยๆเดินมือกลับมา
แค่นี้เองค่ะได้เหงื่อเลยนะคะท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่รู้สึกว่ามันยากนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเช่น ส้นเท้ายังแตะถึงพื้นนะทั้งสองข้างไม่ได้ก็ค่อยๆสลับงอพับเข่ากันไปนะคะทำไม่ได้กลับมาทำใหม่นะคะฝึกกันไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะรับรองค่ะแล้วคุณก็นะคะจะฝึกได้คล่องและรู้สึกสบายตัวแล้วท่านี้นะคะคุณยังฝึกการทรงตัวแล้วก็สามารถที่จะลดพุงด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ เพชรนะคะได้ฝึกแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ ทำตามหรือว่าฝึกไปด้วยกันนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมที่อยากจะแข็งแรงและเป็นเร็วนะคะสามารถฝึก 3-5 รอบได้นะคะค้างไว้นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะถ้าคุณสามารถที่จะนะคะอดทนหรือว่านะคะอยากจะยืดได้ดีนะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมหายใจเข้าท้องพองหายใจออกนะคะท้องยุบด้วยนะคะแล้วคุณก็จะได้เหงื่อแบบนี้นะคะแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะเพชรต้องขอลาไปก่อนเพชรขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ